สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพอดแคสต์นะคะ episode ที่ 3 แล้วของห้องสมุดกฟก.1 นะคะ วันนี้จะมารีวิวหนังสือที่มีชื่อว่าพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวนะคะ โดยผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ คือคุณโกโดโทคิโอะนะคะ ที่ปรึกษาด้านธุรกิจและผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตัวเอง เจ้าของผลงานที่ขายดีตลอดกาลนะคะ ก็คือหนังสือเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขนั่นเองค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณโกโดเนี่ยจะมาพูดถึงการใช้พลังของการเป็นคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวนะคะทำให้เราเนี่ยเฉียบคม แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นอิสระยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะด้านตัวตนความคิดและจิตวิญญาณ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในหนังสือเล่มนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เชิญเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสำหรับหนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวเนี่ยจะไม่ใช่หนังสือที่จะมาบอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องปลีกวิเวกหรือว่าคุณจะต้องอยู่ตัวคนเดียวนะต่อต้านสังคมนะนะคะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้จะมาเหมาะกับผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเป็นอยู่แล้ว หรือว่าคนที่กลัวที่จะทำอะไรคนเดียวนะคะ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าการที่เราทำอะไรคนเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลย หลายๆท่านนะคะอาจจะเคยเจอ ทำไมนั่งอยู่คนเดียวล่ะ ทำไมกินข้าวคนเดียว ทำไมไปเดินห้างคนเดียวนะคะ ซึ่งการที่เราโดนทักบ่อยๆอย่างเงี้ย บางท่านอาจจะสูญเสียความมั่นใจได้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่าฉันจะต้องมีเพื่อนมากินข้าวด้วย หรือฉันจะต้องมีเพื่อนมาทำอะไรต่อมีอะไรด้วยนะคะ ก็เลยจะต้องแบบ เหมือนเอาชีวิตเราไปผูกติดอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆ หรือว่าคนรักหรือว่าครอบครัวตลอดเวลานะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่มีอิสระในการที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ก็บางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า ฉันไม่มีเวลาที่จะนั่งคิด ไม่มีเวลาที่จะทำงานอดิเรกส่วนตัวเลยนะคะ ซึ่งด้วยเหตุนี้นะคะ ในบทนำเนี่ยผู้เขียนเขาเลยบอกว่าด้วยคำพูดหลายๆอย่างนะคะทำให้คนส่วนมากเนี่ยพยายามหนีห่างจากการทำอะไรคนเดียว แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้คนรอบตัวนะคะ เห็นว่าเฮ้ยเราทำอะไรอยู่คนเดียวหรือว่าเราอยู่ตัวคนเดียวนะคะทั้งๆที่ความจริงแล้วการทำอะไรคนเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลย แต่ว่าเราเชื่อไปเองต่างหากว่ามันเลวร้ายนะคะ ซึ่งผู้เขียนเขาพูดถึงเหมือนเป็นอาการหนึ่งก็คือ Lunch Mate Syndrome นั่นเอง หรือว่าอาการเครียดอย่างรุนแรงเมื่อไม่มีเพื่อนกินข้าวกลางวันด้วย จนทำให้บางท่านเนี่ยถึงกับไม่กล้าไปทำงานหรือว่าไม่กล้าไปโรงเรียนเลยนะคะ หรือว่า ที่เคยเห็นตามในหนังเนาะก็คือจะมีการไปซ่อนตัวกินข้าวคนเดียวในห้องน้ำหรือว่าไปแอบตามมุมอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวอย่างเนี้ยมันจะชี้เห็นว่าคนเราเนี่ย เกิดความกลัวอย่างหนักว่าถ้ามีใครเห็นเราอยู่คนเดียว เขาจะมองว่าเราอะ เฮ้ยไม่มีเพื่อนคบอะน่าสงสารจังน่าสมเพชจังอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งการที่เรามีความเชื่ออย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเกิดการฝืนคบกับกลุ่มเพื่อนหรือกับคนที่เข้ากับเราไม่ได้ หรือเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่เข้ากับเราไม่ได้นะคะ เพียงเพราะว่าเราไม่ได้อยากอยู่คนเดียวนั่นเองค่ะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 6 บทหลักๆด้วยกันนะคะ อย่างบทที่1เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสะท้อนตัวตน บทที่2 ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล บทที่3 ค่านิยม บทที่4 พฤติกรรม บทที่5 การอ่านหนังสือ แล้วก็บทที่6 จะเป็นเรื่องครอบครัวนั่นเองนะคะ ซึ่งในแต่ละ6บทเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆอีกนะคะ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยจะประมาณ 32 หัวข้อย่อยๆด้วยกันนะคะ ซึ่งพูดเลยละกันหลายๆคนเนี่ยเวลาที่เราอยู่กับคนอื่นบางทีเราจะมีการปรับเปลี่ยนนิสัยเพื่อให้เข้ากับคนรอบข้างนะคะ หรือว่าฝืนทำนิสัยอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวตนของเราขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนรอบข้างเนี่ยเขาเกิดการยอมรับเรานะคะ หรือว่า แฟนเราก็เกิดการแบบเฮ้ยตัวเองตรงสเปคเขามากๆเลยนะคะ ก็คือตรงเนี้ยมันจะทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวตนของเรา ออกไปนะคะ ก็คือมันจะทำให้เราอะรู้สึกเป็นทุกข์นะคะ แล้วก็รู้สึกฝืนใจอะบางทีมันจะมีความสุขก็มีความสุขได้ไม่ 100% นะคะ แต่ว่าถ้าเราได้ให้เวลาอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ เราจะรู้ว่าจริงๆแล้วอะตัวเราอะเป็นคนยังไง และเรารู้สึกอย่างไรจริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วนะการที่เราจะคบเพื่อนหรือจะคบคนรักหรือจะใครก็ตามนะคะ เราก็ ควรเป็นตัวของตัวเองนะคะ คือถ้าเกิดว่าการที่เราฝืนใจไป แล้วเขาชอบสิ่งที่เราฝืนมากกว่าสิ่งที่เราเป็นตัวของตัวเอง มันก็อาจจะแปลว่าเขาไม่ได้ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น แต่เขาแค่ยอมรับในสิ่งที่เราฝืนจะเป็นนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วการมีเพื่อนนะคะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย แต่ว่าอยากให้มองว่าเพื่อนนะคะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตละกันนะคะ เพราะว่ายิ่งเราโตขึ้นเนี่ยเราก็จะมีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไป อย่างยกตัวอย่างของปายเลยนะคะ ปายมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่คบกันมานานมากๆประมาณ 20 ปีได้แล้วตั้งแต่สมัยมัธยมเลยค่ะ เมื่อก่อนก็คือเวลานัดเจอกันหรือว่าเฮ้ยจะไปกินข้าวดูหนังอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายเพราะว่าเรายังเด็กเรายังไม่ได้มีความรับผิดชอบมากมายขนาดนั้น แต่ทุกวันนี้ต่างคนต่างโตขึ้นนะคะ เราบางท่านมีครอบครัวแล้ว บางคนก็มีลูกแล้วนะคะ การจะนัดเจอให้ครบทั้งกลุ่มเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากนะคะ ซึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจในจุดๆนี้ด้วย ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่เคยใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ยพอเฮ้ยสมมติ เพื่อนไม่ว่างแล้ว เราก็ไม่รู้จะทำอะไร เราก็อาจจะอยู่แต่บ้านนั่งเฉยๆงงๆอยู่กับโลกโซเชียลนะคะ มันก็ยิ่งทำให้เราเหงา เพราะว่าเราเห็นมีแต่คนโพสต์รูปไปเที่ยว มีแต่คนโพสต์รูปอาหารนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็อยากจะลองแนะนำดูว่าถ้าใครไม่เคยลองออกไปเที่ยวคนเดียว ให้ลองออกไปเที่ยวดูนะคะ อาจจะเริ่มง่ายๆด้วยการไปเดินห้างซื้อของเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้นะคะ เราค่อย ปรับ step ขึ้นไปให้มัน step advance มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินข้าวคนเดียวนะคะ ดูหนังคนเดียว หรือว่า ล่าสุดปายก็ไปดูคอนเสิร์ตคนเดียวนะคะ เพราะว่าบางทีมัวรอเพื่อนเนอะคอนเสิร์ตเขาก็ไม่ได้รอเรา เราก็ต้องรีบจัดก่อนนะคะ ค่ะ ก็ลองดูแล้วจะรู้ว่ามันสนุกมากๆ คือให้มองเพื่อนอะว่าเพื่อนมันเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตเราแต่ไม่ได้ใช่ทั้งหมดนะคะ เราอย่าเอาตัวเราไปผูกติดอยู่กับเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัวหรือว่าคนรักมากจนเกินไปค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่า เราไม่เคยทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันจะมีให้เรา เหมือนกับว่าเราโดนค่านิยมนะคะหรือว่าความคาดหวังของสังคมเนี่ยมันจะเข้ามาครอบคลุมเรามาควบคุมเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะอย่างเช่น เฮ้ยฉันต้องการเป็นที่ยอมรับ ของทุกๆคนฉันต้องการเป็นคนที่เก่งที่สุดฉันต้องการหาเงินได้เยอะๆหรือว่าฉันอยากมีแฟนหล่อๆมาอวดเพื่อนนะคะและฉันก็จะมีความสุข ซึ่งถ้าเรามองเข้ามาในตัวเองนะคะว่าถ้าเราไม่ได้ยึดติดว่าเราจะต้องเป็นที่ยอมรับอะไรขนาดนั้นนะคะและเราสามารถทำตามที่ใจเราต้องการได้เนี่ยเราก็จะมีความสุขได้แถมเรายังไม่ต้องไปคอยทำตามความคาดหวังของคนอื่นให้เหนื่อยด้วยนะคะก็ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการจริงๆ และการที่เรากล้าทำอะไรคนเดียวนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าเคยสังเกตไหมบางทีเราตัดสินใจอะไรเราตัดสินใจได้เองแต่ถ้าเกิดว่ามีคนรอบข้างมาแย้งหรือมาเอ๊ะอะกับเราเราจะเกิดการกังวลใจและ อย่างเช่นนะคะถ้าสมมุติว่าเราอยากซื้อของชิ้นนี้มากๆเลยเรารู้สึกว่าถ้าเราซื้อของชิ้นเนี้ย มันใช้ประโยชน์ได้มันเกิดประโยชน์แล้วเราก็จะมีความสุข แต่คนอยู่ดีมีคนมาทักว่า จะซื้อจริงเหรอเก็บตังค์เอาไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าปะ ถ้าเราไปเชื่อคำพูดเขาเราจะเกิดความลังเลขึ้นมาแล้วจนบางทีเราอาจจะพลาดโอกาสในการซื้อของชิ้นชิ้นนั้นไปหรือว่าอาจจะพลาดโอกาสในการทำสิ่งที่เราอยากทำเพียงเพราะว่าเราฟังคำพูดของคนอื่นมากจนเกินไปนะคะซึ่ง ถ้าเราตัดสินใจที่แน่วแน่เนี่ย มันก็จะทำให้เราได้ลองทำแต่ถ้าเกิดว่ามันจะพลาดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะมันก็ยังถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ในอนาคตเนี่ยเราจะได้เก็บไปเรียนรู้นะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ลองลงมือทำเลยเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอยากลองทำน่ะมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีหรือผลลัพธ์ที่แย่นั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวนะคะบางท่านก็อาจจะหางานอดิเรกทำนะคะอย่างเช่นการอ่านหนังสือนะคะหรือว่าดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์หรือว่าการเล่นเกมนั่นเองซึ่งก็จะทำให้เวลาที่เราได้ใช้อยู่คนเดียวเนี่ยมันไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่เหงานะคะเพราะว่าเราได้ใช้เวลาไปกับในสิ่งที่เราชอบ แต่ถ้าเกิดบางท่านมองว่าเฮ้ยฉันแค่อยากอยู่คนเดียวอยากนั่งคิดเรื่อยเปื่อยได้ไหมถามว่าการนั่งคิดเรื่อยเปื่อยอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ดีนะคะเพราะว่าบางทีการที่เรานั่งอยู่เฉยๆนะคะ นั่งเหม่อลอยคิดไปเรื่อยอาจจะทำให้เราได้ค้นพบอะไรใหม่ๆก็ได้ซึ่งตรงนี้เขามีการยกตัวอย่างขึ้นมานะคะก็คือเหตุการณ์แอปเปิลตกใส่หัวของเซอร์ไอแซคนิวตันจนทำให้เขาคิดกฎในทางฟิสิกส์ได้นั่นเองนะคะคือถ้าสมมุติว่าตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้นั่งคิดเรื่อยเปื่อยอยู่ใต้ต้นแอปเปิลเขากำลังนั่งคุยนั่งเมามอยอยู่กับเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดว่าแอปเปิลลูกนั้นตกมาใส่หัวเขาคงไม่ได้คิดอะไรมากมายก็แค่ว่าเฮ้ยแอปเปิลตกใส่หัวและอาจจะเอามาพูดคุยหยอกล้อกับเพื่อนๆหรือว่ากินแอปเปิลอันนั้นไปเลยก็ได้นะคะก็ไม่ได้เอาเก็บเอามาคิดอะไรมากมายแต่เนี่ยด้วยการที่เขาอยู่คนเดียวเขาก็เลยมานั่งนึกว่า แอปเปิล ตกใส่หัวเรา เพราะอะไรทำไมเขาจึงได้ต่อยอดต่อแขนงออกมาจนกลายเป็น ทางฟิสิกส์อย่างทุกวันนี้ค่ะ ซึ่งนี่ก็คือเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะสำหรับหนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ อยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็สามารถมาติดต่อยืมหนังสือได้ที่ห้องสมุดกฟก.1 นะคะ แผนกพัฒนาและฝึกอบรมชั้น 4 อาคาร 1 เราเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็สามารถมาหยิบมายืมหนังสือได้เลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันนอกจากหนังสือเล่มนี้แล้วเรายังมีหนังสืออีกมากมายคอยให้บริการทุกท่าน แล้วเรายังมีมุมสำหรับในการอ่านหนังสือด้วยนะคะ ถ้ายังไงใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าสนใจหรือว่าอยากจะให้เรานำหนังสือเรื่องอะไรมาแนะนำอีกก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ